พระเกจิอาจารย์ยุคหลังปี 2500 เนี่ยรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนี่แพงที่สุด ผมว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านชอบหรือท่าน มีความผูกพันกับรูปนี้ ทำในวัตถุมงคลในหลายๆรุ่นเลย สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับต้อมสำนักจันทร์นะครับวันนี้คุยกันเรื่องของรูปถ่ายนะครับรูปถ่ายของหลวงพ่อกวยดีกว่ามีคนถามกันมามากนะครับเรื่องเกี่ยวกับรูปถ่ายซึ่งรูปถ่ายของหลวงพ่อกวยเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่ารูปถ่าย วันนี้เราคุยกันเรื่องขนาดคล้องคอก่อนเรื่องรูปถ่ายขนาดบูชาเดี๋ยวไว้อีก EP หนึ่งนะครับก็ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยเนี่ย มีประสบการณ์แบบ มากๆเลยเรื่องเกี่ยวกับการขอพรการสื่อสารโดยตรงกับหลวงพ่อนะครับ ถ้าทันยุคแพงมากๆผมบอกได้เลยว่ารูปถ่ายหลวงพ่อกวยหรือวัตถุมงคลประเภทรูปถ่ายของพระเกจิอาจารย์ยุคหลังปี 2500 เนี่ยรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนี่แพงที่สุด แพงที่สุดจากอะไรอ่ะจากประสบการณ์นะครับประสบการณ์โดยตรงซึ่ง ผมจะบอกอะไรอ่ะ การสื่อสารการดูรูปถ่ายและขอพรต่อหน้าหลวงพ่อเนี่ย มันเป็นประสบการณ์โดยตรงกับหลายๆคนหรือทุกคนก็ว่าได้ไม่ว่าจะทัน ยุคหรือไม่ทันคำว่าไม่ทันคือหลังจากที่หลวงพ่อสิ้นแล้วเนี่ยก็มีการทำวัตถุมงคลประเภทรูปถ่ายเนี่ยออกมาเยอะแยะมากมายซึ่งแรงครู หรือองค์หลวงพ่อเนี่ยยังมีอยู่ยังตอบสนองความต้องการพื้นฐานของลูกศิษย์ การขอพรผ่านรูปถ่ายจึง สำลิดผลหรือมีประสิทธิภาพในการขอพร นะครับ อ่ะมาเริ่มต้นเลยรูปถ่ายรุ่นแรกเราเรียกว่ารูปถ่ายหลังสิงห์มี2แบบนะครับ มีขมวดผ้า และไม่ขมวดผ้า นะครับเป็นรูปถ่ายรุ่นแรกคือออกปี 2500 ถ่ายในสตูดิโอ น่าจะที่สุพรรณบุรีนะครับมีพรม นะครับแล้วก็เป็นขาวดำที่บอกว่า เล่นง่ายที่สุดจบง่ายที่สุดคือ อัดมาจากฟิล์มต้นนะครับฟิล์มต้นคืออะไรฟิล์มต้นคือการอัด จากฟิล์มที่มีความคมชัดสูง2 act คืออะไร2 action หรือ2แบบที่บอกก่อนหน้านั้นคือขมวดผ้าและไม่ขมวดผ้า หายากพอกันไม่ต้องแยกเลยไม่ต้องแยกเลยว่าไอ้นี่ขมวดผ้านิยมไม่ขมวดผ้าไม่นิยมแต่แล้วแต่ องค์ประกอบที่มีขมวดผ้านะครับที่มีขมวดผ้านี่ฐานท่านก็จะเอียงนิดนึงนะครับแต่ถ้าไม่ขมวดผ้าคือที่ท่านนั่งเนี่ยนะครับก็ฐานก็จะตรงความสมมาตรความสมดุลของรูป โดยส่วนตัวผมก็จะชอบที่รุ่นที่ไม่ขมวดผ้าเพราะว่ามีความ สมมาตรสมดุล แต่ไม่ว่าอะไรเข้ามาล่ะ บูชาได้เลยแพงเท่ากันนะครับที่บอกว่าเล่นง่ายความคมชัดคุณดูเลยใบหน้าหลวงพ่อแววตาหลวงพ่อ ถ่ายในสตูดิโอในแววตาในตาหลวงพ่อเนี่ยจะมี ใช่ไหมไฟอ่ะที่สาดออกมาด้านหลัง ก็จะมีไฟ นะครับ ผ้า ฝีเย็บหรือแม้แต่ตะเข็บผ้าคุณดูตะเข็บผ้าเห็นไหม มือของพ่อแขนของพ่อ ยับย่นหรือว่ามี เส้นเลือด ถ้าส่องกล้องหรือตีกล้องอ่ะ จะแยกแยะได้ความคมชัดนะครับจะแยกเก๋แท้ได้เลยเพราะการทำซ้ำหรืออัดซ้ำจากฟิล์มต้นเนี่ย เป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้ความคมชัดอย่างนี้จบด้านหน้านะครับ1 2ขมวดผ้าและไม่ขมวดผ้าด้านหลังสแตมป์สิงหรือปั๊มสิงนะครับมีพิมพ์เดียวบล็อกเดียวตัวสแตมป์ insert ให้ดูเลยนี่ทำจากดีบุกเคลือบด้วยยางสแตมป์ปึ้งเข้าไปเอียงบ้างไม่เอียงบ้าง นะครับสิงชัดไม่ชัด สิงมีไม่มี ทุกภาพทุกบานมีการสแตมป์หรือการประทับสิงทั้งหมดแต่การเสียหายหรือสูญหายของสิงด้านหลังเกิดจากอะไร เกิดจากกาลเวลาไง นะครับมันมีสองแบบคือแบบที่อัดกระจกไงอัดกระจกด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ใส่กาวสิงส่วนใหญ่จะยังอยู่แต่ บานที่ไม่ได้อัดกาวส่วนใหญ่ก็คือว่าแสงจะมีผลต่อภาพนะครับก็สิ่งก็จะหายเลือนลางไปตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นถ้าภาพไหนสวยๆและมีสิ่งชัดๆนะครับแน่นอนแสนกว่าบาทหลักแสนขึ้นไปบอกก่อนเลยบอกได้เลยใครดู EP นี้ พระหรือรูปถ่ายรุ่นแรกพวกหลักแสนนะครับมาได้เลยนะครับมาที่ติดต่อที่ต้อมสำนักจันทร์ได้เลย จบรุ่นหนึ่งนะครับรุ่น2ปี 2512นะครับเต็มตัว นะครับเกิดจากอะไรเกิดจากรูปนี้ เกิดจากรูปนี้เกิดจากรูปนี้ท่านนั่งอยู่หน้าพระพุทธ นะครับนั่งอยู่หน้าพระพุทธมีรายละเอียด รอบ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  แต่นำมา กัดฟิล์มกัดฟิล์มคืออะไร เห็นไหมว่าเมื่อก่อนเนี้ยฟิล์มนะเป็นกระจกนะเป็นกระจกนะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม นำมาทำเป็นวัตถุมงคล ผมว่าหลวงพ่อกวยเนี่ย ท่านชอบหรือท่าน มีความผูกพันกับรูปนี้ อย่างผมเห็นเนี่ยเอาภาษาบ้านๆเนี่ยท่านหล่ออ่ะท่านหล่อและก็ท่านก็ชอบว่ารูปนี้ สามารถนำเป็นวัตถุมงคล หรือ เป็นเอกลักษณ์ของท่านอ่ะทำในวัตถุมงคลในหลายๆรุ่นเลย จะเรียงเลยให้ดูว่าเนี่ยมีรุ่นนี้สสนทรนะครับใบปลิวนะครับหลายๆรุ่นเลยนะครับเกิดจากอะไร เมื่อก่อนอะฟิล์มเป็นกระจกเขาก็ขูดไงขูดด้านหลังออกใช้ของมีคมขูดให้ เราเรียกว่าไดคัตใช่ไหมในภาษาปัจจุบันเนี่ยเอาเป็นรูปหลวงพ่อหลวงพ่อมีเหลือแค่พรมเห็นไหมเหลือแค่พรมแล้วนะขูดออกและเขียนคำว่าหลวงพ่อกวย แค่นี้เองได้ต้นแบบในวัตถุมงคลในหลายๆรุ่นแล้ว และหลังจากนั้นก็เอาไปใช้เลยต่างๆต่างๆทำเป็น รูปถ่ายคล้องคอยังไงอ่ะ คุณต้องมองก่อนเลยว่าเมื่อก่อนเนี้ยภาพใหญ่ใช่ไหมภาพใหญ่ ขูดออก และก็นำภาพใหญ่นั้นอะ มาถ่ายความคมชัดเนี่ย drop ไปแล้วหนึ่งขั้นตอนนะครับเป็นขนาดโปสการ์ด นะเป็นขนาดโปสการ์ดซึ่งมีคำว่าหลวงพ่อกวยแล้วและ die cut ออกแล้วเอารูปถ่าย ขนาดโปสการ์ดมาเรียงเลยปัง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  สี่รูปด้านบน4 4 4 3แถวได้12คือ1โหลและตั้งกล้องถ่าย ปึง ออกมาเป็นแบบนี้ อัดออกมาเป็นขนาดโปสการ์ด ทันไหมก็คือว่าจากโปสการ์ดเรียงและตั้งกล้องถ่าย มาปุ๊บจะได้1โหลอาจจะได้12หรือ16นะครับ16และก็เอามาตัดไงเห็นไหมว่าขนาดโปสการ์ดเรามาตัดจะได้รูปเล็กๆนี่แหละเอามาทำวัตถุมงคล ต้นแบบคือครั้งแรกคือ12 2512มีทั้งระบายสีและไม่ระบายสี ระบายสีคืออะไรเมื่อก่อนเขาไม่มีสีไงต้องใช้พู่กันจุ่มสี ระบายเป็นจีวรนะครับมีสองสีคือสีเหลืองกับสีส้มนะครับเป็นจีวรนี่คือปี2512 2512หลวงพ่อจาน นะเป็นรุ่นเดียวที่มีจาน พิเศษตรงไหน2512พิธีเลื่อนสมณศักดิ์ของท่านนะครับ รูปถ่ายรุ่นนี้ผมให้ความสำคัญในระดับต้นๆของวัตถุมงคลที่สุดยอดของหลวงพ่อกวยคือ ตะกรุดทั้ง3ดอก จานทุกดอก ผมโฟกัสไปที่อลูมิเนียมจานนะชาลิติเราชอบเราเป็นพ่อค้านะครับนะชาลิติอีกดอกหนึ่งจานนะโมพุทธายะอีกดอกหนึ่งจานนะมะพะทะนะครับก็คือครบเลยนะครับทั้งอลูมิเนียมทองแดงทองเหลืองคุ้มครองแคล้วคลาดคงกระพันและเมตตาค้าขายใน พระฉิม จบตรงนี้คือ2512เราจะงงอีกปีหนึ่งคือ2515ในรูปแบบของ2512มีทั้งระบายสีและไม่ระบายสีหน้านูนหลังเรียบหลังเรียบหน้านูนตรงไหนอินเสิร์ตภาพปึ้งเลยโอเค เห็นไหมว่าขนาดไม่เท่ากัน ตรงไหนล่ะ ถ้าเกิดว่ามองคนละคราวเนี่ยเราอาจจะไม่รู้แต่พอมาเทียบผมเทียบภาพนี้คุณจะ get เลยนะ get เลยนะคือ หลังเรียบ หน้านูนเป็น2512ที่ไม่ระบายสีไง นะครับคือสมัยนิยมตรงนั้นแต่ รุ่นนี้คือผ่าเราอีกแล้วคือไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับหน้าเรียบหลังนูนเอาตะกรุดใส่ ด้านหลังมีรอยจาน แต่บอกก่อนว่าบางคนอยากจะให้เป็นลายมือหลวงพ่อแต่ผมพิสูจน์มาแล้วว่าไม่ใช่ลายมือหลวงพ่อนะครับ2515เนี่ย เป็นลายมือของเจ้าพนักงานที่ โรงงานที่เขาผลิตนะครับแต่ก็หลวงพ่อเสกให้นะครับคุณไม่ต้องซีเรียสเลย เอาแค่ว่า2512เนี่ยหลวงพ่อจารให้ส่วน2515หลวงพ่อไม่ได้จานนะครับ2512มีทั้งระบายสีและไม่ระบายสี2515ไม่ระบายสี โอเคนะจบนะ ต่อไป2515อีกรุ่นหนึ่งคือตะกรุดโรงงาน นะครับครึ่งตัวมีทั้งระบายสีและไม่ระบายสีนะครับมีคำว่าหลวงพ่อกวยด้านล่าง รุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรเป็นสมัยนิยม2515มีหลายหลวงพ่อ เยอะๆเลยหลวงพ่อมุ้ยนี่เยอะสุดหลวงพ่อมุ้ยหลวงพ่อขอมหลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อในทุก ทุกหลวงพ่อในประเทศไทยจะทำอย่างนี้และด้านหลังเป็นตะกรุดปั๊มโรงงานเป็น pattern ของการเลี่ยมพลาสติกสีเขียวแดงเหลืองส้ม วาไรตี้นะครับก็ราคาตอนนี้ก็หลายหลายหมื่นนะครับหลายๆหมื่นซึ่งเล่นง่ายจบง่ายด้วยความคมชัดคุณไม่ต้องดูอะไรเลยทั้งระบายสีไม่ระบายสีดูที่คำว่าหลวงพ่อกวยด้านล่าง หัวหอหีบไม่ตัน ไม่เบลอคมชัดนะครับผมจะไม่ค่อยลง detail อะไรเยอะๆหรอกให้คุณดูนะฮะดูการเลี่ยมดูตะกรุดนะครับบางทีมีการทำซ้ำหรือการทำเก๊เอารูปเก๊ไปใส่แงะเอาออกจาก พลาสติกตัวถังเดิมเอามาหลอกขายกันดูที่ความคมชัดของรูปถ่ายเป็นสำคัญ ต่อไป รุ่นสุดท้ายคือรูปถ่ายปี 2521 หรือพิธีฝังลูกนิมิตนะครับแน่นอน ทำเหมือนกันกับรูปปี 12 ท่านต้องมีรูปต้นก่อน นะครับแล้วก็ขูดกัดเอาข้างหลัง background ออกเหลือรูปถ่ายของท่านและเขียนคำว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามข้างล่างด้านข้างขนาบข้างด้วยเทาะผีเสื้อและยันครู นะครับความคมชัดระดับเดียวคือสูญเสียใน2ระดับมาแล้วนะครับเพราะนั้น เป็นการยากนะ ไม่เหมือนกับรูปหลังสิงห์ไงรูปหลังสิงห์เนี่ยส่องตีกล้องเลยความคมชัดเก๊เลยแท้เลยแต่รูปที่อัดในหลายๆรุ่นที่บอกมาเนี่ยต้องจดจำต้องใช้ skill ต้องการผ่านพระเยอะ ขนาดต้องเท่าเดิมเท่ากันแขนดำเท่าเดิมความคมชัดก็ต้องมีความคมชัดที่เหมือนกัน มีสองกระดาษ กระดาษมัน บางคนเรียกกระดาษเรียบนะครับและกระดาษหนังไก่ รูปถ่ายขนาดโปสการ์ด นะครับมีเฉพาะกระดาษเรียบเท่านั้น รูปถ่ายขนาดคล้องคอมีทั้งเรียบและหนังไก่ ข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ กระดาษเรียบเนี่ยจะมีความขาวของผนัง ผมชอบ ยิ่งขาวยิ่งสวย นะยิ่งสวยยิ่งดีนะครับสเกล อย่าไปซีเรียสการตัดของมนุษย์อ่ะ บางทีตัดแฉลบตัดขอบตัดข้างแต่ถ้าสเกล เต็มเต็มเขาบอกว่าสวยอันนั้นอะโอเคแพงได้ไม่ว่ากันแต่กินข้างซ้ายกินข้างขวาเพราะว่ามันเหมือนกันไงที่อัดออกมาเนี่ยเรียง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 เนี่ยเป็นเล็กๆแล้วก็มาตัดตัดตัดถูกไหมถูกไหมบางทีมีไฝก็คือไปตกอยู่กับ ตำแหน่งนี้บางอันมีเส้นน้ำตกอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรที่ผมอธิบายมาก่อนหน้านั้นก็คือพออัดเป็นโปสการ์ดแล้วเขาก็ต้องมาเรียงเรียงเรียงแล้วก็ตั้งกล้องถ่ายปังเข้าไปตำแหน่งใดก็ตำแหน่งนั้น นะครับด้านหลัง มีจีวรนะครับมีจีวรสแตมป์ อาปาจคะและณชาลิติสังเกตฟอนต์ให้ดีสังเกตฟอนต์ให้ดี ก็ มันมีจีวรเก๊ด้วยนี่ใช่ไหมก็ต้องดูแต่ส่วนใหญ่ก็ดูที่รูปถ้ารูปแท้ก็โอเคเอาใส่จีวรใส่อะไรมาก็ตัดสินใจในการซื้อขายให้ดีเดิม เลี่ยมเดิมเลี่ยมไม่เดิมไม่มีเลี่ยมมีสแตมป์ตาวัดไม่มีสแตมป์วาไรตี้ ผมอยากให้ลง detail ที่รูปถ่ายสวย ส่วนองค์ประกอบนะครับ ชุด องค์ประกอบต่างๆก็ แล้วแต่ลดทอนกันไปถูกแพงแล้วแต่ กระดาษมัน กระดาษหนังไก่ มีข้อดีข้อเสียต่างกัน หนังไก่จะไม่มีการกินตัว มันมีความคงทนของกระดาษอัด นะครับข้อดีของเขาแต่ความคมชัดหรือความขาวไม่เท่ากับกระดาษเรียบแต่กระดาษเรียบเนี่ย ส่วนใหญ่อะถ้าเก็บไม่ดีมีความชื้นเล็กน้อยในนั้นจะมีการกินตัวหรือการผุก่อนของผิวด้านหน้าแค่นั้นเองถ้าเกิดว่ารูปที่สวยๆแล้วก็สมบูรณ์ก็หลายหมื่นนะหลายหมื่นเพราะว่าอย่างที่บอกว่า รูปถ่ายหลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นวัตถุมงคลของ พระเกจิอาจารย์ในยุคปี 2500 ที่แพงที่สุดและมีคนซื้อจริง คนศรัทธา แล้วก็ขอพรต่อหน้าหลวงพ่อ มันสำลิดผลกันมามากแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ดีใจที่ได้มาถ่ายทอดในเรื่องของรูปถ่ายขนาดคล้องคอและความเป็นมาการผลิตหรือการทำนะครับหลายๆอย่างก็ได้ประโยชน์พอสมควร หลายๆคนที่ติดตาม คลิป วิดีโอในช่องทางของ YouTube ผมก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าผมโอเคอธิบายได้ชัดเจนง่ายคลิปนี้ก็เหมือนกันบางอย่างคุณอาจจะรู้มาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับหรือบางอย่างผมอาจจะถ่ายทอดได้ไม่มากเท่ากับคนที่ทำสตูดิโอถ่ายรูปแต่ว่าผมว่าคลิปนี้ มีประโยชน์แล้วก็หลายๆท่านก็อาจจะได้ ความรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ดีใจในการที่ได้ออกมานำเสนอในวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับวันนี้ก็โอเคขอบคุณที่ท่าน สละเวลาดูนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนมาเลยที่ร้านต้อมสำนักจันทร์พันทิพย์งามวานชั้น 2และในสื่อทุกสื่อที่ผมจะแทรกตรงนี้นะครับแล้วก็วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณลากันง่ายๆเลยนะครับสวัสดีครับ
ช่องทางการติดต่อของผมเนี่ยก็เบอร์โทรศัพท์เลยเบอร์โทรศัพท์ 0814824448 นะครับแล้วก็ทางไลน์ผมก็จะอ่านไวนิดนึงก็ ID Line สำนักจันทร์นะครับตัวเล็กนะครับแล้วก็ทาง Facebook ต้อมสำนักจันทร์ทางเพจก็ต้อมสำนักจันทร์ YouTube ก็ เป็นช่องหลวงพ่อกวยเลยนะครับแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างผมจะพยายามตอบแล้วก็สงสัยอะไร ผมตอบคนเดียวแล้วก็ชัดเจนโปร่งใส และตรวจสอบได้